วันนี้เรามาอยู่กับคอมเซ็ตราคาคุ้มๆ ในงบไม่เกิน สามหมื่น บาทที่สเปคพิมพ์นิยมได้ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า และการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ บอกเลยว่าสเปคนี้พิมพ์นิยมน่าใช้งานหลายๆ คนต้องถูกใจแน่นอนนะสำหรับวันนี้ครับพบกับผมตันใต้โต๊ะคอมนะครับ เรามาอยู่กับคอมเซ็ตอีกหนึ่งเซตที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ Hybrid Core ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ P Core ที่เป็น core ประสิทธิภาพ เน้นการประมวลผลแบบโหดๆส่วน E Core ครับ ตัวนี้เป็น core ประสิทธิผล เน้นการทำงานเบาๆ ประหยัดพลังงานทำงานร่วมกันผ่าน Thread Director ส่วนเมนบอร์ดครับเป็น เอ็ม เอส ไอ Pro บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม พี เป็นเมนบอร์ดตัวเริ่มต้นเน้นความคุ้มค่ารองรับ ซี พี ยู ได้อย่างหลากหลาย และรองรับการอัปเกรด RAM เพิ่มเติมได้ในอนาคตด้วยนะครับ ส่วนการ์ดจอนี้ก็ตัวแรงครับ เอ็ม เอส ไอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ventus สอง เอ็กซ์ โอ ซี ตัวนี้ให้ RAM มา แปด กิกะไบต์ แบบ จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ รองรับการเล่นเกมได้ทุกเกมแน่นอน ส่วน RAM ครับให้มา สิบหก กิกะไบต์ เป็น RAM Corsair Vengeance ดี ดี อาร์ ห้า bus ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ไม่มีไฟ อาร์ จี บี เน้นความประหยัดและคุ้มค่า ส่วน เอส เอส ดี เป็นของ Hiksemi Future ตัวนี้ความจุอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ แบบ พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ ส่วน Power Supply ครับเป็น เอ็ม เอส ไอ เอ็ม เอ จี เอ หกห้าศูนย์ บี เอ็น หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบรอน และเคสเป็น เอ็ม เอส ไอ เอ็ม เอ จี Force หนึ่งร้อย อาร์ มาพร้อมกับพัดลม อาร์ จี บี ถึง สี่ ตัวนะครับ บอกเลยว่าสวยงามกระจกข้างใส และซิงค์ระบายความร้อนของ ซี พี ยู เราใช้เป็นซิงค์เดิมที่แถมมากับตัว ซี พี ยู นะครับ แบบนี้เจ้า ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ ประสิทธิภาพเป็นยังไง เล่นเกมแรงแค่ไหน จะคุ้มค่ากับราคาไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
มาดูสเปคจาก ซี พี ยู Z ครับ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ ครับ ไอ ห้า ตัวเริ่มต้น ที่มาพร้อมกับ หก P Core และ สี่ E Core รวมกันเป็น สิบหก thread เทคโนโลยีการผลิต สิบ นาโนเมตร สถาปัตยกรรม Raptor Lake นะครับ เมนบอร์ดตัวนี้เป็น เอ็ม เอส ไอ Pro บี หกเจ็ดศูนย์ เอ็ม พี ตัวนี้รองรับ พี ซี Express ห้าจุดศูนย์ แล้วนั่นเอง ส่วน RAM ครับ สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า บัส ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ และใส่ RAM เป็น Dual Channel สอง แถวตัวนี้เลยนะครับ สล็อต สอง กับ สล็อต สี่ และในส่วนการ์ดจอครับ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ มีแรมการ์ดจออยู่ที่ แปด กิกะไบต์ แบบ จี ดี ดี อาร์ หก ชิป RAM Hynix ที ดี พี การ์ดจออยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์ สำหรับการทดสอบ สาม ดี Mark Fire Strike นะครับทำคะแนนรวมได้ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบ คะแนน ถัดมากับการทดสอบ สาม ดี Mark Time Spy Extreme แบบ โฟร์ เค นะครับทำคะแนนรวมได้ที่ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนนโดยอุณหภูมิขณะทำการทดสอบครับ ในช่วง ซี พี ยู Test ครับ อุณหภูมิสูงสุดของ ซี พี ยู เนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ องศาเซลเซียสครับ และการเล่นเกมทั่วไปนะครับ การ์ดจออุณหภูมิอยู่ในช่วงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสเท่านั้น และ ซี พี ยู มีความเร็วขณะทำการทดสอบอยู่ในช่วงประมาณ สามจุดสองเก้า กิกะเฮิรตซ์ในช่วง ซี พี ยู Test ครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกครับ เกม พับ จี ปรับภาพเป็น Full เอช ดี นะครับ คุณภาพกราฟิกต่างๆ เอาเป็น Ultra ไปเลยนะครับ สุดหมดทุกอย่างแบบนี้ โดยในเกมนะครับ frame rate เนี่ยทำได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม โอ้โห frame rate นี่สูงมากเลยทีเดียวนะครับ และแรมก็ใช้ไม่เยอะนะครับ ถือว่าเล่นเกมสบายมากเลย โดย ซี พี ยู ตัว ไอ ห้า หนึ่ หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นของ ไอ ห้า นะ แต่ว่าแรงสบายครับ จับคู่กับการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ ได้แบบพลิ้วๆกันเลยทีเดียว อุณหภูมิ ซี พี ยู ครับ อยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสเท่านั้นครับ นี่เย็นโคตรๆนะครับ บอกเลยว่านี่ใช้แค่ sink เดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน sink sink เดิมก็ความร้อนไม่ได้สูงอะไรมากมายนัก ซี พี ยู ใช้งานไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นคุณสามารถเล่นเกมไปพร้อมกับสตรีมเกมไปได้แบบสบายๆเลย และตัวเกมใช้แรมเพียงแค่ แปดจุดเจ็ด กิกะไบต์เท่านั้นครับ ดังนั้นแรมก็เหลือเฟือเพียงพอกับการนำไปทำงานต่างๆเบื้องหลังได้ เช่นเปิดดูคอมเมนต์ด้านหลังนะครับ เผื่อใครสตรีมไปเล่นเกมไป แล้วก็ใช้โปรแกรมสตรีมได้ไม่ต้องกลัวแรมหมดนะครับ ซึ่งโดยรวมเกม พับ จี บอกเลยว่าเล่นได้เล่นดีไม่มีปัญหาแน่นอนครับ มาต่อกันที่เกม The Final ครับ เกมนี้เราปรับภาพกราฟิกไปที่ Full เอช ดี นะครับ คุณภาพกราฟิกต่างๆ เป็น Dynamic High ตามนี้นะครับ ในส่วนของ Ray Tracing นะครับ ก็เปิดเป็น High ด้วยเช่นกัน และนอกจากนี้ครับ ดี แอล เอส เอส เปิดเป็น Auto ที่เหลือก็ตามนี้ครับ ปรับอะไรดูกันเอาเองนะ VSync ปิดนะครับ frame rate ในเกมครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส บอกเลยว่าเล่นเกมได้โคตรสบายแน่นอน ใครที่ซื้อไปแล้วเล่นเกมไปพร้อมกับสตรีมเกมไป คุณก็สามารถทำได้ครับ ตัวเกมใช้ แรมไป สิบเอ็ด กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู ตัวเกมนี้ใช้ ซี พี ยู ไปทั้งหมด อ่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิ ซี พี ยู sink เดิมนะ เจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียสครับ แต่ทำความเร็วได้สูงถึง อ่า สามจุด สามจุด เฮ้ย เพื่อนเราเพื่อนเรานี่หว่า ไปยิงเขาทำไม นี่เพื่อนเราปะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อน เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห ตกใจ อ่า ซี พี ยู ครับ ทำงานไปที่ สามจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอทำงานอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การ์ดจอไม่ได้ทำเต็มที่อยู่แล้วครับ เพราะว่ากราฟิกมันใช้แค่นี้นะฮะ การ์ดจอก็ไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเยอะแยะมากมายนักนะครับ แล้วก็โดยรวมถือว่าเล่นเกมได้แบบสบายๆเลยกับ The Final นะครับ เป็นเกมที่ใช้ ซี พี ยู ค่อนข้างเยอะ แต่ว่า ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ เนี่ยก็สามารถทำงานได้ดีเข้ากับการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ เล่นเกมนี้ได้นี่ก็เอาไปสตรีมเกมโชว์ฝีมือระดับเทพได้เลย อนาคตครับแชมป์ e-sport แน่นอนครับบอกเลย มาต่อกันครับกับเกม Hogwarts Legacy ครับ เกมนี้ปรับภาพเป็น Ultra นะครับ คุณภาพกราฟิกต่างๆเป็น Full เอช ดี เปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Quality เน้นภาพสวย Render จริงแค่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Frame Gen ก็เปิดไว้ที่เหลืออะไรต่างๆก็ตามนี้นะครับ แล้วก็เปิด Ray Tracing ไว้ด้วยนะ ตัวเกมเข้ามาครับ ความละเอียดนี่ โอ้โห หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมไม่ธรรมดา แต่ แรม ก็ใช้ไป สิบห้า กิกะไบต์นะครับ การ์ดจอทำงานเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเกมนี้กินสเปคหนักมากเลยถ้าจะให้ดีนะครับก็ต้องแรมสัก สามสิบสอง เป็นอย่างต่ำสำหรับเกมอย่าง อ่า Hogwarts Legacy เกมนี้ดูฮะรายละเอียดภาพต่างๆ ดูตัว เอ็น พี ซี ในฉากเนี่ยโคตรเยอะเลยทีเดียวครับ ดังนั้นใครที่คิดจะเล่นเกมนี้ก็ต้องแรมเยอะนิดนึง แล้วก็เล่นไปก็สตรีมเกมก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวสตรีมเนี่ยมันใช้แรมด้วยนะครับ โปรแกรมต่างๆมันใช้แรมด้วย ดังนั้นตัวเกมก็ใช้แรมไป ไม่พอแล้วนะครับ จริงๆเกมนี้กินแรมประมาณ ยี่สิบ กิกะไบต์เลยทีเดียวนะ แต่ว่าถ้าเกิดแรมถึง frame rate ไหลกว่านี้แน่นอน แล้วก็ยังสามารถใช้งานร่วมกับหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ดังนั้นใครที่ซื้อไปเล่นเกมนี้ก็ใส่แรมเยอะๆหน่อย แล้วก็ยังสามารถอัดวิดีโอจากเกมนี้ไปทำคอนเทนต์อื่นๆอีกได้ สามารถตัดต่อวิดีโอเพิ่มเติมได้ ถ้ามีแรมสูงเพียงพอนะครับ เล่นได้ยัน สอง เค เลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่อง frame rate จะตกไปประมาณสัก หกสิบถึงแปดสิบ เฟรมนะครับ กับ Hogwarts Legacy ครับ และเกมสุดท้ายครับกับ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับ ปรับภาพกราฟิกเป็น Full เอช ดี นะครับ คุณภาพกราฟิกต่างๆเป็น Ray Tracing Low ปรับ ดี แอล เอส เอส เป็น Auto เปิด ดี แอล เอส เอส Frame Gen นะครับ ที่เหลือคุณภาพกราฟิกต่างๆเป็นอะไรก็ดูกันตามนี้ได้เลยนะฮะ โดยในเกมนะครับ แหม frame rate นี่ก็ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเล่นได้โคตรลื่นนะครับ แล้วก็ใช้แรมไป แปดจุดเก้า กิกะไบต์เท่านั้นครับ แรมถือว่าไม่ได้ใช้เยอะมากนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ใช้ภาพแบบขนาด สอง เค หรือ สี่ เค อะไรขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็ในส่วนของอุณหภูมิ ซี พี ยู นะครับ เจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียสเท่านั้น ซิงค์เดิมบอกเลยว่าโคตรเย็นนะครับ เล่นเกม Cyberpunk ได้แบบสบายๆ แต่ตอนนี้จะตายแล้วนะฮะ วิ่งก่อนแล้วกัน แล้วก็เรียบร้อยครับ ตาย ซึ่งในเกมนะครับ ภาพก็สวยงามเล่นดีไม่มีกระตุกนะครับ ซี พี ยู ใช้งานไปที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และการ์ดจอทำงานเต็มที่ ในส่วนของการใช้พลังงานเนี่ย โอ้โห การ์ดจอกินเป็นร้อยวัตต์ ซี พี ยู ประมาณ หกสิบห้า วัตต์นะครับ ก็คือสุด limit ของ ซี พี ยู แล้ว ที ดี พี มันถูกกำหนดมาแค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวแรม สิบหก กิกะไบต์ก็เพียงพอ เกมนี้สามารถเล่นไปพร้อมกับสตรีมเกมไปได้นะครับ บอกเลยว่าถ้าเกมอย่าง Cyberpunk เล่นได้เนี่ย อีกหลายๆเกมบนโลกใบนี้ครับ เล่นได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเกม Cyberpunk ก็ซึ่งเกม Cyberpunk นะครับ เป็นเกมที่นิยมนำมา benchmark กันนะครับ เพื่อจะดูว่าสเปคคอมเครื่องนี้สามารถใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ นั่นก็แสดงว่าถ้าเล่นเกมนี้ได้ลื่นนะครับ อีกหลายๆเกมคุณก็สามารถเล่นได้ลื่นแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นเกมแบบ Triple A เลย ใช้ทรัพยากรเครื่องเยอะ ซี พี ยู เยอะ แต่ตอนนี้ Optimize มาค่อนข้างดีครับ ไม่กินสเปคมาก และก็สามารถใช้งานร่วมกับหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ได้แบบสบายๆนะครับ ที่ความละเอียด Full เอช ดี ถ้าปรับเป็น สอง เค ก็จะ drop ลงมาอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนชอบภาพแบบคมๆ ปรับ สอง เค ถ้าชอบภาพลื่นๆ ปรับเป็น Full เอช ดี ครับ สี่ศูนย์หกศูนย์ กับ ซี พี ยู ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ ครับ บอกเลยว่าเข้ากันได้ดีในราคาที่ไม่แพงเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Comset ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ เซตนี้ครับ บอกเลยว่าเล่นเกมเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแน่นอนนะ และราคาค่าตัวของมันครับอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนั่นเอง ใครมีงบ สามหมื่น บาทเพิ่มเงินอีกนิดนึงนะครับ ซื้อคอมเซตนี้ที่ JIB นะ มีสิทธิ์แลกซื้อหน้าจอแบบ Full เอช ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ในราคาแค่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ โคตรคุ้มค่าได้ทั้งคอมได้ทั้งจอเล่นเกมแบบนี้บอกเลยว่าใช้งานกันได้ยาวๆแน่นอนนะครับสำหรับใครที่เป็นสายครีเอเตอร์ซื้อคอมไปแล้วเนี่ยอยากจะเอาไปตัดต่อวิดีโอทำงานเขียนโปรแกรมทำงาน ทรี ดี Effect ต่างๆ หรือว่าจะทำอะไรก็ตามแต่นะครับ ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ เนี่ยมี core thread เพียงพอสำหรับการใช้งานตั้งแต่ณปัจจุบันยันอนาคตได้เลยขั้นต่ำเนี่ยสามปีนะครับอยู่กันยาวๆ และตัวเมนบอร์ดยังรองรับการอัปเกรดแรมเพิ่มเติมด้วย ดังนั้นใครที่เป็นเกมเมอร์เป็นสตรีมเมอร์อยากซื้อคอมไปเล่นเกมด้วยอ่ะยิงสตรีมด้วยโอเคคุณสามารถทำได้ อนาคตแรมไม่พอคุณก็เพิ่มแรมไปได้นะครับและจริงๆเนี่ย ซี พี ยู นะครับมันแรงพอสำหรับการเล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกใบนี้เมื่อจับคู่กับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ดังนั้นครับใครมีความฝันอยากเป็นสตรีมเมอร์เซตนี้ราคาไม่เกิน สามหมื่น บาท พร้อมจออาจจะเพิ่มอีกนิดหน่อย คุณก็ได้คอมเซ็ตที่เอาไว้ทำงานได้อย่างครอบคลุมแน่นอน เรื่อง Microsoft Office ทำงานทั่วไปหรือการประมวลผล เอ ไอ เนี่ยนะครับสามารถทำได้สบายๆแน่นอนอยู่แล้ว คุณไม่ต้องกังวลเลยนะสำหรับคอมเซ็ตนี้ครับสั่งซื้อได้ที่ JIB ครับกับคอมเซ็ต Maru ศูนย์สามศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับซึ่งคอมเซ็ตทุกเซ็ตจาก JIB มีของแถมสุด Exclusive แถมให้และในราคาที่คุ้มๆเรื่องการเคลมนะครับบอกเลยว่าเคลมง่ายมากเคลมได้ที่ JIB ทุกสาขา และยังมีโปรส่งด่วนส่งไวภายใน สี่ ชั่วโมงสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับนอกจากนี้คนที่อยู่ต่างจังหวัดเองก็มีบริการส่งด่วนทั่วประเทศแน่นอน ส่วนใครสั่งซื้อออนไลน์ครับสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้นานสูงสุด สิบ เดือน หรือว่าซื้อหน้าร้านครับผ่อนได้นานสูงสุดถึง สามสิบหก เดือนเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าใครสนใจอยากสั่งซื้อคอมเซ็ตนะครับไปสั่งซื้อกันได้ที่ JIB มีคอมเซ็ต Intel ให้เลือกซื้ออย่างเยอะแยะมากมายมากกว่า หนึ่งร้อย เซตแน่นอนนะครับและสุดท้ายนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับส่วนผมตั้นใต้โต๊ะคอมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตาม subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย